สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับร้านลาบมุกดาหารนะครับวันนี้ มีเมนูมาเสนอคือ ต้มยำปลาช่อนนะครับเป็นน้ำข้นนะครับแม่บ้านสั่งบอกอยากกินน้ำข้น เมื่อคืนฝนตกครับได้ปลาช่อนมานะครับไปดูกันครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันครับ นี่ครับ
ปลาช่อนนะครับลวกน้ำนิดหน่อยนะครับเพื่อกันคาวนะครับ มีต้นหอมผักชีชีฝรั่งนะครับ อันนี้น้ำพริกเผานะครับ น้ำมะนาวนะครับมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้มีเครื่องต้มยำนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมพริกนะครับ นี่ครับเห็ดฟางมะเขือเทศ นี่กะทิครับทำให้น้ำข้นๆนะครับฝาเขียวใส่นิดหน่อยเพื่อความนัวน้ำปลาอันนี้น้ำตาลทรายเกลือครับขาดไม่ได้ครับ นี่ครับน้ำต้มนะครับน้ำซุปต้มไปแล้วใส่มะขามเปียกนิดหน่อยนะครับ
ในระหว่างรอนะครับ มือสั่นนิดหน่อย ไปครับน้ำองุ่น ตามด้วยแหนม เดี๋ยวดูกันครับน้ำเริ่มน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ
ใส่ เครื่องต้มยำนะครับเมื่อกี้ที่แนะนำไปใส่ลงไปเลย นี่ครับพริกเผา เฮ้ย น้ำพริกเผานิดหน่อย โอ้ยร้อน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 
เสียดายครับ รอน้ำเดือดสักพักนะครับน้ำเดือดได้ที่แล้วครับใส่ปลาลงไปนะครับ เอ้ย เฮ้ย จังหวะนี้ห้ามคนนะครับไว้ให้น้ำเดือดไปเลยนะครับ ใส่ นี่ครับน้ำตาลทรายครับ สองช้อนนะครับ น้ำ น้ำปลานะครับน้ำปลา หนึ่งช้อนสองช้อนสามช้อนครับเพื่อความนัวนัว ใส่ ไฟเขียว เอาไปหนึ่งช้อนพอครับ เกลือครับเกลือเกลือครึ่งช้อนชาเฮ้ยครึ่งช้อนนี่ครับ รอ ว้าวได้ที่แล้วครับ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าสอนการบ้านหนูหน่อย
สอนการบ้านโอ้โอเคจ้าโอเคจ้า โอเคครับ สอนการบ้านแล้วมามาวิชาอะไรมั่ง คณิตศาสตร์เอาออกมาออกมา โอ้ยต้มปลาพ่อกำลังได้ที่เลย ไหน
นี่เลย พัสดุมาส่ง
โอเคครับไปสอบกับบ้านลูกแป๊บนึงนะครับ ว้าวกำลังเดือดได้ที่เลยนะครับต้มยำปลาช่อนน้ำข้น ใส่ เห็ดฟาง มะเขือเทศ เออ รอเดือดนิดหน่อยนะครับรอเดือดก่อน ทำง่ายๆครับทำกินที่บ้านได้นะครับ โอ้โหไปสอนกับบ้านลูกมาครับโอ้โหเกือบเลยครับเกือบไม่ทัน ใส่อะไรนะเมื่อกี้ลืมเลย อ๋อ กะทินะครับใส่กะทิลงไปนะครับ น้ำข้นๆนะครับโอเคเอาข้นๆเลยอย่าแจ๋วเลย ครับผม นิดนึงนะครับ ชื่อ อาย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวใส่น้ำมะนาวทีหลังนะครับ แต่ก่อนมันจะขมนะครับ สูตรนี้ไม่มีข้าวนะครับ กินน้ำองุ่นไปแล้วเมื่อกี้ โอเคนะครับใกล้ได้ที่แล้วครับ นี่ครับโอ้ยโอ้ยเจอนี่ก่อนอันนี้ก่อนดีกว่าครับ ใส่น้ำมะนาวนิดนึงนะครับโอเค ปิดไฟเลยนะครับ ต้นหอมผักชีลงเลยนะครับ โอ้ยยังเหลืออยู่เสียดาย ครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับชอบแบบไหนก็ ทำตามใจชอบเลยครับใส่อะไรลงไปเลยครับต้มยำ กับข้าวไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองชิม ครับผมลองชิมกันครับ โอ้ยร้อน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  อีกคำนึงไม่รู้เรื่องเมื่อกี้ร้อน เฮ้ยลืมอะไรวะเนี่ย ลืมอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ชูรสอ๋อไม่ใส่ครับโอเคครับไม่ใส่วันนี้ไม่ใส่ชูรส อืมอะไร บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ